สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ทินจะพาเข้าครัว แกง เป็ดใส่ฟักหอมนะคะ ฟักกลมๆนี่อร่อยนะคะ นี่ค่ะ ซื้อจากมุกดาหาร อันนี้ฟักแถวนี้ไม่อร่อยค่ะ ยาวๆเนี่ย ถ้าได้ฟักแบบกลมๆนี่อร่อยมากค่ะ เวลาแกงจืดเขาจะหอมแล้วก็เหนียวหนึบมากนะคะ ฟักแถวบ้านๆนะคะ วันนี้แม่ทิน เข้าครัวทำกับข้าวกันนะคะ ตอนนี้แม่ทินก็เตรียมของเสร็จแล้วนะคะ เป็ดแม่ทินก็หั่นแล้ว ฟักก็หั่นเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้แม่ทินก็จะ เอาเป็ดไปต้มก่อนนะคะ เดือดก็ใส่เกลือลงนะคะ ตุ๋นเป็ดเปื่อยได้ที่แม่ทินก็จะใส่ฟักลงนะคะ แม่ทินก็แกงแบบแกงจืดบ้านๆนะคะ ฟักของแถวบ้านแม่ทินมุกดาหารนะคะ มันจะหอมและก็อร่อยมากค่ะ แม่ใส่ฟักหมดเลย เดี๋ยวก็จะกินฟักอย่างเดียว ไปจนกว่าฟักเขาจะเปื่อยก็เป็นอันเสร็จนะคะ เดี๋ยวตอนนี้แม่ทินรอต้มไปก่อนนะคะ แกงจืดของแม่ก็ต้มเสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแม่ก็ใส่หอมลงเลยนะคะ ต้นหอมผักชีลงเลยนะคะ เดี๋ยวไปตักใส่ถ้วยกันนะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ แกงจืด ฟัก ใส่เป็ดนะคะ ใส่พริกไทยลงนิดนึง แกงจืดเป็ด ใส่ฟักหอมก็เป็นอันเสร็จนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ มากินแกงเป็ดใส่ฟักกันนะคะ หอมอร่อยมากค่ะ